สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง 1-15 ตุลาคมนะคะ อาจจะไม่ค่อยครอบคลุมทุกท่านก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่ยังติดตามคลิปความรักอยู่นะคะ ผู้ที่ติดตามใหม่ด้วย แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้ข้ามโฆษณา ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ จะไม่ได้ทายเรื่องของความแตกแยก จะไม่ได้ทายอะไรเลย จะทายแต่ไปเบี่ยงประเด็นไปเป็นปัญหาเรื่องอื่นนะคะ โอเคค่ะ ชาวธนูคะสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวช่วงนี้นะคะ มีเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะคะ เข้ามาหาคุณ เรามองว่าที่คุณหวังอะไรเอาไว้นะคะ ในใจของคุณอะนะคะกำลังจะเกิดขึ้นละความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จต่างๆนานา บางท่านบางครอบครัวมีเรื่องราวของการขยับขยายแล้วนะคะ ขยับขยายที่อยู่อาศัยนะคะ ตรงนั้นบางท่านกำลังมองหาบ้าน ก็ได้ด้วยเพื่อเปลี่ยนแปลงบ้านก็ได้ด้วย อยากจะได้บ้านใหญ่มากกว่าเดิม ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าบางท่านช่วงนี้รอจังหวะเวลาที่ว่า อยากจะเที่ยวพักผ่อนด้วยกันแล้วนะคะ การเที่ยวพักผ่อนด้วยกันอาจจะหมายถึงว่ามีการเดินทางนะคะ การเดินทางไกลไปพักผ่อนกันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ เรื่องราวของคนในครอบครัวตรงนี้ขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่ โดยเฉพาะคือเรื่องของงานด้วยนะคะ เรื่องของงานมีแนวโน้มนะคะ มีแนวโน้มดีขึ้นด้วยนะคะ ที่คุณหวังที่คุณทำอะไรมาก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณทำผลออกมาน่ะนะคะ ความสำเร็จมันรอคุณอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ ตรงนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวยินดีมากๆนะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาของความสุขนะคะ ต่างๆนานากำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวราศีธนู โดยเฉพาะท่านที่มีเรื่องของการอยากจะพักผ่อนนะคะฮันนีมูนด้วยกันก็ได้ด้วยนะคะ หรือแม้แต่ถ้าคู่รักกันสุขงอมแล้วมีเรื่องของการเดินทางเที่ยวก็ได้ด้วยค่ะนะคะ ตรงนี้ ขอดูหน่อยนะคะ ใครที่เป็นคู่รักที่อยู่ห่างไกลกันเป็นครอบครัว หมายถึงว่าสามีคุณภรรยาคุณ หรือแม้แต่คู่รักของคุณนะคะ ที่อยู่ไกลนะคะ คุณก็รอคอยจังหวะที่จะพบเจอเขาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้โอกาสมาหาคุณแล้วนะคะ มาดูสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีประเด็นของชาวราศีธนูค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้ย คนที่มีประเด็น มีความรักที่เป็นคู่ครองอะเรามองว่ามีความรักที่เป็นคู่ครองเลย คุณรู้คุณว่าเราก็มองว่าคุณรู้ว่าคุณมีคู่มานะคะ แต่คุณจบกันมาแบบกระทันหันมาก จบแบบโป๊แตกมาก จบมาแบบว่า คุณอาจจะไปรับรู้อะไร นะคะ บังเอิญคุณไปรับรู้อะไรเท่านั้นเองนะคะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลายเลยกับคู่ของคุณนะคะชาวธนูใครที่ผ่านมานะคะช่วงเวลา2ปีมานี้ช่วงเวลาตั้งแต่ กลางปี61ละนะคะเรามองว่าถ้าใครมีปัญหาความรักมาแล้วตอนนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของการจบจริงๆนะคะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของชาวราศีธนูแล้วค่ะนะคะเขาบอกว่าใครที่จบมาเนี่ยนะคะแน่นอนละชีวิตของคุณปลดล็อกเรียบร้อยแล้วคุณอาจจะไปรับรู้อะไรมาแล้วว่าเขามีคู่ของเขาหรือเปล่าก็มีส่วนด้วยนะคะของชาวราศีธนูนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้คุณกับเขาต้องจบกันมาแต่ตัวตนของคุณคุณเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งการจบของคุณ คุณอาจจะรู้ช่วงนี้คุณอาจจะรู้ก็ได้ความลับไม่มีในโลกเขาบอกว่าอาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้หนึ่งอาจจะเป็นครอบครัวเขาก็ได้ที่เข้ามามีส่วนพัวพันในความสัมพันธ์คุณหรือครอบครัวคุณมีส่วน มีเข้ามาพัวพันนะคะทำให้ความรักของคุณมันต้องล่มนะคะความรักแตกสลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวราศีธนูนับจากนี้ไปค่ะนะคะ ชีวิตของคุณเริ่มต้นใหม่ นะคะเริ่มต้นใหม่จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะของชาวราศีธนูบางท่านที่เป็นคู่ครองกันมามีเรื่องราวของนิตินัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะนิตินัยนะคะธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับทางนิตินัยจริงๆนะคะแต่เรามองว่าการที่คุณจบกันกับเขาหนึ่งอะ ครอบครัวเข้ามาแทรกแซง สถานะทางสังคมเข้ามาแทรกแซงบทบาททางสังคมและฐานะสังคมด้วยฐานะด้วยต่างๆนานาเลยครอบครัวด้วยเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้อะไรบางอย่างความลับที่เคยปิดบังกันมาความลับที่คุณไม่เคยรู้เดี๋ยวคุณจะได้รู้นะคะว่าสิ่งที่คุณจบกับเขาอะสาเหตุเพราะอะไรนะคะนี่ก็คือ คนที่มีประเด็นของชาวราศีธนูค่ะต่อให้เคยมีคู่ยังไงต่อให้คิดว่าเป็นคู่ยังไงทุกอย่างมันจบ เป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยน เป็นการปฏิวัติรูปแบบความรักของคุณเป็นการปฏิวัติในรูปแบบของคู่ของคุณจริงๆเป็นการเริ่มต้นใหม่ชีวิตของคุณจริงๆนะคะตรงนั้นแต่ตอนนี้เราเชื่อได้ว่าคุณอาจจะคิดได้แล้วว่าโอเคคงไม่ได้เหมาะสมกันคงไม่ได้คู่ควรกันและกันนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะ เขาคนนั้นของคุณค่ะช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะของชาวราศีธนู อาจจะไปจับโป๊ะอะไรบางอย่างอะ ตัวตนของคุณถ้าเป็นคุณเป็นฝ่ายกระทำคุณก็ต้องโดนเขาจับโป๊ะอยู่แล้วนะคะบอกแล้วว่าเรื่องราวความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะคะ โอเคค่ะมาดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ธนู เรามองว่าความรักของคุณมันเป็นความรักสามเศร้าเราสามคนถ้าคุณเป็นตัวจริงเสียงจริงกันกับเขาก็ย่อมหมายถึงว่าเขาไปมีคนอื่นเป็นการผิดศีลนะคะบอกได้เลยว่าเป็นการผิดศีลแต่ถ้า เขามีคนอื่นเป็นตัวจริงเสียงจริงก็ย่อมหมายถึงว่า เขามีความที่ว่าไม่รู้จักพอในความสัมพันธ์นะคะเขามี คุณอีกหนึ่งคนเข้ามาแทรกแซงแต่เราคิดว่าเขากับคุณเนี่ยนะคะคบกันน่ะเขามีใจให้คุณก็จริงนะคะแต่เขาไม่ได้ให้สถานะคุณไหมเขาไม่ได้คิดจะผูกมัดคุณเขาไม่ได้คิดจะเอาคุณขึ้นมาเป็นแฟนตัวตนนะคะอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะตอนนี้ตัวเขาเองก็โอเค ไปได้ดีแล้วเราเชื่อว่าเขาน่าจะไปได้ดีแล้วอิสระปลดล็อกแล้วอิสระเสรีกับคุณเรียบร้อยแล้วนะคะเขาพักเบรกพักใจแล้วนะคะตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีเรื่องราวของการผิดศีลมีเรื่องราวของความไม่รู้จักพอด้วยนะคะมีเรื่องราวของมือที่3เข้ามาแทรกด้วยนะคะนี่คือประเด็นเลยนะคะแต่เราก็มั่นใจว่า เราก็คิดว่านะคะเพราะเขาฟ้องมานะคะว่าโอเคชีวิตของเขาตอนนี้กำลังไปได้ดีมีสุข เนี่ยไปได้ดีมีสุข ในการใช้ชีวิตดีกว่าต้องบอกว่าในการใช้ชีวิตดีกว่านะคะแต่ถ้าในใจของเขาลึกๆจริงเรามองว่าในใจลึกๆเลยนะ เขาอาจจะมีเยื่อใยอยู่กับคุณนะคะแต่เขาตัดคุณไม่ได้นะคะแต่ชีวิตของเขาอย่างอื่นมีสุขดีอยู่แล้วแต่ในใจเท่านั้นเองนะคะที่ยังตัดคุณไม่ได้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะรอที่จะพบคุณเรามองว่าเขาเลือกที่จะปล่อยวางเลือกที่จะพักใจนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ความในใจของชาวราศีธนูจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะธนูอาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะคะ แต่ถ้าธนูใครที่โดนกระทำมาเนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่า นะคะ2 ปีเนี่ยเป็น2 ปีที่สาหัสเหมือนกันของชาวธนูนะคะ มาดูค่ะ ความในใจของคุณนะคะ จะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้าง โอ้ตอนนี้ตัวตนของคุณเองอ่ะคุณคิดอยู่แล้วคุณไม่เอาแล้วคุณคิดว่ายังไงก็ไม่มีทางหวนกลับมาต่อให้กลับมาวันข้างหน้าทุกอย่างมันก็เป็นวังวนแบบเดิมนะคะคุณรู้อยู่ว่ามันสายเกินไปนะคะ จบสนิทจริงๆความในใจของคุณเรามองว่าคุณไม่เอา นะคะคุณมีความคิดของคุณตั้งมั่นไว้ในใจแล้วไม่มีทางหวนกลับมาได้คุณเนี่ยลืมเรื่องราวพยายามจะลืมเรื่องราวพยายามจะให้เวลาทุกวันนี้นะคะค่อยๆเป็นอดีตไปนะคะค่อยๆให้เวลากลืนกินกับอดีตไปนะคะตรงนั้น ใช้เวลาเท่านั้นเองค่ะเขาบอกว่าคุณต้องใช้เวลาลืมเรื่องราวในอดีตนะคะค่อยๆไปแล้วคุณก็ไม่คิดสนใจแล้วล่ะว่าปัญหามันจะเป็นยังไงไม่ได้เคลียร์ละไม่เอาละคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นฝ่ายหนีปัญหาทิ้งคุณไป เนี่ยคุณอยากจะบอกเขาเหลือเกินว่าเขาอะหนีปัญหาทิ้งคุณไปซะดื้อๆปล่อยให้คุณนะคะเจ็บเสียใจ บางท่านกระอักเลยอะค่ะกับความรักครั้งนี้นะคะมีใจให้เขารักมีความรักให้เขามากมายแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมาคือการทำร้ายจิตใจนะคะบางท่านถูกทำร้ายซะจน เหมือนกับชีวิตคุณ ไปไม่ถูกเลยอะนะคะต้องบอกแบบนี้นิดนึงนะคะของชาวราศีธนูแต่นับจากนี้ไปค่ะนะคะอย่างเช่นที่บอกแหละชาวธนูคุณเริ่มอยู่ได้แล้วคุณเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นแล้วคุณคิดว่า วันข้างหน้า เขาเทคุณไปตอนนี้คุณก็ไม่เอาแล้วนะคะคุณจะมีชีวิตยืนหยัดด้วยตัวเองคุณจะสู้ได้ด้วยตัวเองคุณบอกว่า ต่อนนี้ไปคุณไม่มีใครคุณก็เริ่มอยู่ได้คุณเข้มแข็งด้วยตัวเองในเมื่อคุณล้มได้คุณก็ลุกได้ด้วยตัวเองนะคะตรงนั้น ขอดูหน่อยค่ะโอเค เขาบอกมาว่า เพียงแต่ว่าคุณเสียดาย เพียงแต่นะ เรามองว่าคุณเพียงแต่ว่าคุณเสียดายอดีตที่คุณเคยไปมอบใจให้เขาที่คุณเคยไปรักเขาเราไม่ได้มองว่าคุณตอนนี้คุณจมปักกับอดีตนะคะเรามองว่าคุณไปเสียดายเวลาในอดีตที่คุณไม่เคยมองคนอื่นเลยคุณไปให้ค่าแต่เขาคนเดียวนะคะทั้งที่คุณมีทางเลือกอื่นอะแต่คุณไม่ได้มองคุณดันไปให้ค่าเขาแล้วสิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันเป็นแผลนะคะแล้วก็เป็นบาดแผลใหญ่ในชีวิตด้วยนะคะนี่ก็คือความในใจของชาวราศีธนูเดี๋ยวมาดูนะคะว่าความในใจของเขาค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความในใจของเขากัน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะเรามองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เขาบอกมาว่าเขาก็พยายามแล้ว นะคะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาพยายามแล้วในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแต่เรามองว่าความพยายามตรงนี้นะคะเขามองรู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์กับผลลัพธ์ในวันข้างหน้ายังไงมันก็ไปต่อยากยังไงมันก็มองไม่เห็นหนทางนะคะที่จะมาจูนติดกันนะคะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นความรักที่ เรียกว่าอะไรดีเอ่ยมันเป็นความรักที่มันต้องปกปิดความลับกันนะมันเป็นความรักที่มันมีใจเขามันมีความลับกับคุณอยู่แล้วอะค่ะนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่ามันเป็นความรักที่เขาหวั่นๆอยู่แล้วนะคะเขากลัวว่าความลับจะแตกอะไรประมาณนั้นหรือเขากลัวว่าเขาที่เขาคบหาคุณน่ะ เขาเอาคุณไว้ในเงามืดในตัวเขานะคะแล้วเขาก็กลัวด้วยเขาก็กลัวแตกด้วยนะคะแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าความลับมันไม่มีในโลกนะคะนี่แหละคือสิ่งที่เขามองเห็นอยู่แล้วแหละว่าอนาคตมันมองไม่เห็นหนทางจริงๆนะคะเลยเลือกที่จะเทไปเลย ตอบมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องขยาย สิ่งเนี้ยนะคะสิ่งที่เขาเป็นกังวลกลัวความลับแตกด้วยเขาก็เลยเลือกที่จะเทคุณไปหรือความลับแตกไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปได้นะคะเลือกที่จะเทไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ใช่พยายามที่ผ่านมาเขาก็พยายามแต่ความพยายามตรงนี้เขาแค่มองเห็นหนทางมันข้างหน้าว่ามันไปต่อไม่ได้ก็เลยหยุดความพยายามซะดื้อๆนะคะเลือกที่จะเทไปเท่านั้นเองค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า แนวโน้มของชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อนาคตของคุณเนี่ยแนวโน้มเนี่ยนะคะ หรือวันนี้เนี่ยนะคะ เดือนเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวธนู เสียดายหัวใจที่ไปมอบให้เขา คุณตอบว่าคุณเสียดายหัวใจที่ไปมอบให้เขามากๆมอบใจให้เขาแต่เขาก็ไม่เหลียวแลเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะชาวธนู ทำไมเรามองเห็นว่าช่วงนี้คุณไปนึกถึงอ่ะคุณไปนึกถึงวันเวลาเก่าๆไม่ทราบได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้เป็นห้วงเวลาที่คุณเคยมีอะไรที่ว่ามันเป็นวันสำคัญกับเขาไหมหรือว่าช่วงนี้เป็นวันที่เป็นช่วงเวลาที่คุณเคย มีกิจกรรมอะไรที่มันสำคัญต่อกันไหมเนี่ยแหละค่ะทำให้คุณไปนึกถึงก็ได้ด้วยนะคะแต่เรามองว่าคุณก็แค่นึกถึงแล้วคุณก็เสียดายหัวใจที่ไปมอบให้เขาคุณจะเผชิญความจริงละต่อไปเนี้ยคุณจะกล้าสู้ความจริงละไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไงก็ตามไม่ว่าความจริงจะเลวร้ายกับยังไงกับคุณก็ตามทีนะคะแต่ต่อจากนี้ไปเราก็มองว่าชาวธนู คุณตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วแล้วก็เด็ดขาดแล้ว ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันไม่สามารถเป็นไปได้ต่อไปแล้วเขาอาจจะไปหวนไปกลับไปหาคนเก่าเขาก็เป็นไปได้เขาอาจจะไปหาใครสักคนหนึ่งก็เป็นไปได้แต่ตัวตนของคุณคุณยังมีคนรอบข้างให้กำลังใจคุณนะคะแต่เราก็มองว่าต่อให้มีใครให้กำลังใจคุณก็เถอะมันก็สู้ไม่สู้เท่ากับคุณให้กำลังใจตัวเองคุณรู้อยู่ว่าต่อให้คุณยื้อต่อไปก็ป่วยการต่อให้คุณผูกมัดใจเขาไปก็ป่วยการนะคะนั่นแหละค่ะนะคะคือสิ่งที่คุณตัดสินใจจบก็จบพยายามเข้มแข็งด้วยตัวเองพยายามยืนหยัดด้วยตัวเองพยายามให้กำลังใจตัวเองนะคะพักใจเรียบร้อยแล้ว เรามองว่าคุณอยู่ในห้วงเวลาของคนหลบ เราเชื่อว่าคุณหลบเลียแผลใจมาสักพักอะแต่ตอนนี้คุณเริ่มมองเห็นหนทางสว่างของตัวเองแล้วค่ะเริ่มอยู่ได้เริ่มเข้มแข็งนะคะตรงนั้นคือแต่ ช่วงนี้ชาวธนูแปลกๆโดยที่ว่าคุณก็ไม่ค่อยจะ สนใจเรื่องของความรักเลยนะคะของคนที่มีประเด็นนะทั้งที่คุณก็พยายามลืมเขานะคะ บางท่านเปลี่ยนแปลงกันมาเป็นปีดูสิบางท่านเขาออกจากชีวิตของคุณไปเป็นปีแล้วอะแต่บางครั้งบางคราวทำไมเรามองเห็นคุณไปแอบคิดถึงไม่ทราบได้หรือคุณอาจจะแค่เสียดายเวลาเก่าๆก็เป็นไปได้นะคะแต่อย่างน้อยๆชาวธนู คุณเริ่มมองเห็นแสงสว่างกับตัวเองเริ่มดีขึ้นนะคะพักใจเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะมาดูค่ะเขาคนนั้นของคุณค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ เชื่อไหมเขาไปต่อน่ะเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณเลยอะแนวโน้มของเขาเนี่ยค่ะเขากำลังได้ดีในชีวิตของเขา เราเชื่อว่าเขาก็น่าจะมีครอบครัวนะเขากำลังได้ดีในชีวิตครอบครัวเขาแล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะหยุดอยู่ที่คุณด้วยเขามีอนาคตที่เขาให้ค่าเขามีอนาคตที่เขาวางเป้าหมายไว้นะคะในความสุขของเขานะคะในความสุขที่เขาเลือกเอง นะคะแล้วเราก็เชื่อว่า เขาไม่รู้จักพอน่ะนะคะเขาน่าจะไป เรียกว่าอะไรดีเอ่ย วะโอเคเขาน่าจะไปมีความสุขกับคนของเขาจริงๆนะคะ แต่เราเห็นว่าในใจลึกๆของเขาอ่ะ เขาก็เสียใจกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาแหละเพราะว่าที่สิ่งที่เขาเสียใจอ่ะมันเป็นเรื่องราวของคนในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาสร้างปัญหานะคะ เรื่องของคนในครอบครัวด้วยเรื่องของคนของเขาด้วยหรือเรื่องของใครก็ได้นะคะที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาเข้ามาพัวพันนะคะเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็เลยทำให้เขาไม่คิดที่จะหยุดอยู่กับคุณ บางคู่ต่อให้เป็นตัวจริงเสียงจริงกันมาเขาก็ไม่เลือกที่จะหยุดอยู่กับคุณเขาก็หวังอนาคตว่าเขาจะมีใครที่เป็นคู่รักเขาที่พร้อมลงเอยนะคะเป็นครอบครัวจริงๆนะคะ เขามีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือก เขาไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณเลยของชาวธนูนะคะ การที่คุณตัดสินใจอย่างนี้เราก็เชื่อว่าคุณก็น่าจะตัดสินใจที่จะกล้าเผชิญความจริงแล้วก็กล้าที่จะยอมรับความจริงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เรามั่นใจว่าเขาก็คง ต่อให้เขาในใจลึกๆอ่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะแอบ หรือแม้แต่ว่าเขามีแวบบ้าง แต่เราก็มองว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้แล้วอ่ะเขาไปให้ความสำคัญในชีวิตของเขาความอยู่ดีมีสุขของเขาแล้วเขาก็มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะระหว่างคุณกับเขา โอเค มาดูตัวตนของคุณนะคะ บทสรุปของคุณ ชาวธนูคะ ทำไมบทสรุปมันแปลกๆทำไมมันสวนทางเดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคค่ะชาวธนู มันแปลกมากเลย ใบสามใบเนี้ย ใบที่ขึ้นมาหมดเลยอะค่ะชาวธนู 4ใบเลย เดี๋ยวขอดูอีกใบหนึ่งค่ะ โอเคบทสรุปของชาวธนูเป็นอย่างนี้นะคะ เรามองว่ามีแนวโน้มความเป็นไปได้มากว่าคนคนนั้นของคุณอาจจะมีการติดต่อหาคุณ นะคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นมีการติดต่อหาคุณนะคะ ทำให้คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกที่จะเอาตัวเอง move on ในวันข้างหน้า หรือตัวเองจะต้องวนกลับมาหาเขาแต่เรามองว่ากว่าที่เขาจะกลับมาหาคุณเนี่ย มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณลืมแล้วอะที่คุณพักใจแล้วที่คุณเริ่มชีวิตใหม่แล้วนะคะเนี่ยค่ะมันขึ้นมาเต็มๆเลยนะคะตรงนั้นหรืออีกในหนึ่งคุณรู้อยู่แล้วก็เป็นไปได้ว่าเขากลับไปหาคู่ของเขาคู่เก่าของเขานะคะทำให้คุณอะ เหมือนกับว่า คุณรู้อะนะคะแต่คุณยังตัดเขาไม่ลงแต่คุณยังอยู่ในห้วงของสถานการณ์ที่กำลังก้าวข้ามผ่านก็เป็นไปได้นะคะตรงนั้นนี่คือ2ประเด็นเลยนะคะประเด็นแรกก็คือคุณรู้ว่าเขากลับไปหาคนเก่านะคะที่คุณกำลังตัดสินใจแล้วจะก้าวข้ามผ่านละนะคะแต่เรามองว่าคุณพักใจมาสักพักแล้วอะแต่เรามองว่าคุณรู้อยู่เต็มอกแล้วมันมีอะไรเป็นลางบอกเหตุคุณไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะอันนั้นก็มีส่วนก็เลยน่าจะ ถ้าประเด็นตรงนี้จริงๆเราก็มองว่ามันเป็นประเด็นน้อยนะคะแต่ประเด็นใหญ่ก็คือ เราจะสรุปให้ชาวธนูว่ามีแนวโน้มความเป็นไปได้มากๆมากๆนะคะต้องบอกก่อนว่ามากๆว่าเขาอาจจะหวนกลับมาหาคุณแต่เป็นวันที่คุณเลือกที่จะก้าวเดินออกไปแล้วเป็นวันที่คุณเลือกที่จะลืมเขาแล้วเป็นวันที่คุณเลือกชีวิตของคุณในวันข้างหน้าแล้วอันนี้ก็มีส่วนด้วยนะคะของชาวธนูคนที่มีประเด็นนะคะคู่เก่าหวนมานะคะคนเก่าหวนมาช่วงนี้นะคะอาจจะมีแนวโน้มที่เขาจะทักกลับมาหาคุณอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจเลือกเองหนทางชีวิตของคุณนะคะตรงนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนโสดค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาการของคนโสดเดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรคล้ายคลึงกันไหม เพราะว่ามันขึ้นมาให้แปลกๆอะทุกใบเลยขึ้นมาว่าเป็นเรื่องราวของคนเดิม ก็เลยคิดว่าชาวธนูไม่แน่ช่วงนี้คนเดิมอาจจะทักกลับมาหาคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะได้มีการติดต่อคุยกันกับเขาก็ได้ หรืออนาคตก็เป็นไปได้ถ้าไม่ใช่ช่วงนี้นะคะแต่เรามองว่าการที่เขาติดต่อหาคุณอ่ะมันเป็นวันที่คุณพยายามคุณก้าวข้ามผ่านแล้วอ่ะคุณมีอิสระเสรีเรียบร้อยแล้วอะค่ะนะคะ ดัน มาจะทักมาหาคุณในวันที่คุณปลดล็อกหัวใจละ ชาวธนูคุณไปรักใครมากมายเลยเนี่ย แล้วเราก็มองว่าจริงๆอ่ะคุณอาจจะจบกับความรักที่มันจืดจางมานะความรักที่เขาเบื่อคุณก็ได้หรือคุณเบื่อเขาก็ได้ นะคะ เนี่ยค่ะมันคือประเด็นปัญหาของคุณ ที่คุณยังคาใจอยู่ว่าเขาเบื่อคุณหรือว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ นะคะของชาวราศีธนูคนโสด โอเคค่ะแต่อย่างน้อยๆเขาบอกมาว่าคนโสดคะจริงๆอ่ะ มีคนใหม่เข้ามานะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะพร้อมเปิดใจหรือเปล่านะคะ มีหนังสือเล่มใหม่ให้คุณอ่านให้คุณเลือกมากมายอยู่ที่คุณพร้อมจะเปิดใจหรือเปล่าแต่เรามองว่าคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจเพียงแต่ว่าคุณไม่พร้อมจะผูกมัดตัวเองนะคะของชาวราศีธนูคนโสดมีความรักเข้ามา แต่ใจของคุณมันมีอะไรคาราคาซังในใจเท่านั้นเองว่าคุณจะเอายังไงดีกับชีวิตนะคะยังไม่กล้าเลยยังไม่กล้าเปิดใจกับใครเต็มร้อยสักทีเดียวด้วยนะคะเหมือนกับคุณมีอะไรที่มันเป็นลางของคุณว่าคนคนนั้นคนในอดีตของคุณ ว้าวโอเคค่ะ เกี่ยวกับคนในอดีตจริงๆนะคะแต่เรามองว่าคุณจบกับความรักมาเรียบร้อยแล้ว นะคะคนโสดจบกับความรักมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพียงแต่ว่าในใจลึกๆของคุณอ่ะมันอาจจะมีเยื่อใยอยู่บ้างที่คุณยังตัดเขาไม่ได้นะคะทำให้คุณไม่ค่อยกล้าจะเปิดไม่ค่อยจะยอมเปิดใจซะเต็มร้อยซะทีเดียวนะคะของชาวราศีธนู ขอดูหน่อยนะคะ ธนูมีคนเข้ามาหาคุณน่ะมีค่ะ คุณไม่กล้าเปิดใจเพราะคุณมีลางสังหรณ์มีลางบอกเหตุในตัวเอง ว่าคนเก่าจะหวนกลับมานะคะคนโสดแต่ทั้งที่เรามองว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจบไปเรียบร้อยแล้วมันพังไปแล้วมันพังชั่วพริบตาเดียวเลยแต่เรามองว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าต่อให้หวนกลับมาน่ะเดี๋ยวปัญหาเกิดแน่ๆอุปสรรคก็ต้องตามมาปัญหาก็ต้องเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะตรงนี้แหละคือประเด็นสำคัญเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะของชาวธนูมันแปลกๆนะวิกนี้ นะคะแปลกๆมากๆเนี่ยคุณจบกันมาเรียบร้อยแล้วอิสระเสรีกันเรียบร้อยแล้วอะ แต่ใจของคุณลึกๆจริงๆคุณยังไปเสน่หาเขายังไปคิดถึงเขาอะคุณมีอะไรเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุของคุณจริงๆค่ะนะคะของชาวธนูว่าคนเก่าของคุณจะหวนกลับมา แต่คุณรู้อยู่แล้วการหวนกลับมาปัญหามันก็ต้องมีเพราะเขามีคนอื่น นะคะเนี่ยค่ะเพราะเขามีคนอื่นจริงๆมีเรื่องราวของคนเดิมหวนกลับมาดีกว่า นะคะแล้วก็น่าจะมีเรื่องราวของคนใหม่เข้ามาด้วยเป็นความรักด้วยนะคะ โอเค แต่ลางสังหรณ์คุณบอกอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะแปลกๆนะคะใจของคุณเซนส์คุณรู้นะคะว่าเอ๊ะสักวันหนึ่งเอ๊ะเราจะก้าวข้ามผ่านดีไหมเราจะเปิดใจให้คนใหม่เต็มร้อยดีไหมเพราะว่าคุณเหมือนว่าคุณนึกอยู่แล้วในใจว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องมีเรื่องราวของคนเก่าอะไรประมาณนี้ด้วยหรือเปล่านะคะคนโสดมันทำแม่งทำแม่งนะคะเปิดไพ่สัปดาห์นี้เปิดไพ่วิกนี้แปลกๆขอดูหน่อยนะคะ ช่วงนี้ธนูอาจจะเส้นแรงก็ได้ เหมือนกับว่าคุณอาจจะไปฝันถึงเขาก็ได้ดันไปฝันถึงคนเก่าก็ได้นะคะถ้าคุณไม่ได้คิดแบบนั้นคุณอาจจะไปฝันอยู่ดีๆเป็นห่วงเวลาที่คุณไปฝันถึงก็ได้ทำให้คุณก็ยังไม่ค่อยกล้าเปิดใจกับใครเลยก็ได้ด้วยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะชาวธนูค่ะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามาหาคุณค่ะให้คุณต้องตัดสินใจจริงๆแล้วแหละ นะคะ ให้คุณต้องเลือกแล้วให้คุณต้องตัดสินใจแล้วอนาคตของตัวเองที่สดใสนะคะเขาบอกว่าอนาคตที่ดีอนาคตที่สดใสกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ แต่คุณสับสนกับตัวเอง เรามองว่าคุณสับสนกับตัวเองอะ คุณไม่กล้าก้าวข้ามผ่านมากกว่า เรามองว่าคุณไม่กล้าก้าวข้ามผ่านจริงๆโอกาสมาหาชาวธนูแล้วค่ะความรักครั้งใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาหาชาวธนูนะคะ แต่คุณอะสับสนไม่มีทางออกกับตัวเองว่าไม่รู้จะยังไงดีก็ในเมื่อตัวเองมีความรู้สึกคิดตังหงิดตังหงิดว่า สักวันหนึ่งคนเก่าน่าจะหวนกลับมาอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวธนูอาจจะมีคนอายุน้อยกว่าคุณก็ได้เข้ามามอบใจให้คุณก็ได้เป็นความสัมพันธ์เหมือนว่าเขามีความจริงใจให้คุณอะเพียงแต่ว่าคุณไม่แน่ใจก็ได้ว่าเอ๊ะ จะมาแบบทีเล่นทีจริงหรือเปล่าอายุน้อยกว่าด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะของชาวราศีธนู คุณก็มองมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะไปกันรอดไหมก็ในเมื่อ อายุต่างกันแตกต่างกันอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ ในใจของคุณน่ะมันมีอะไรที่คุณอาจจะคิดได้อะว่า มันมีเรื่องราวเหตุการณ์ของคนเก่าหรือเปล่าวันข้างหน้าจะหวนกลับมาหรือเปล่ามันก็เลยละล้าละลังมันก็เลยสับสนทำให้คุณไม่กล้าเปิดใจยอมรับคนใหม่ นะคะ คู่ครองเข้ามาหาชาวธนูค่ะ ธนูเจอคู่ ธนูเจอคู่นะคะตรงนี้ มีคนเข้ามาทักทายคุณมีการพูดคุยกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ แต่เรามองว่าคนที่คุณเสน่หาคุณน่ะ คุณที่คุณไปเสน่หาเขาคุณที่คุณเคยคิดว่าเขาคือคู่ของคุณน่ะ นะคะมันแปลกๆอ่ะ นะคะมันแปลกๆอยู่ดีว่าอาจจะมีการทักกลับมาจริงๆด้วยเซนส์ของคุณบอก ช่วงนี้คุณมีเซนส์ช่วงนี้เซนส์ของคุณบอกว่าแปลกๆว่าคนเก่าจะทักกลับเข้ามา คุณเลยไม่กล้าเปิดใจกับคนใหม่โอเคนี่ก็คือบทสรุปของคนโสดชาวธนูนะคะแล้วมันก็น่าจะเป็นไปแนวโน้มในลักษณะ คล้ายๆคล้ายๆคลึงๆกับคนที่มีประเด็นนะคะก็เลยมั่นใจได้ว่า ชาวธนูคะ อนาคตนี้ มีเรื่องราวที่คุณต้องตัดสินใจคนที่คุณเคยแอบหวังหรือแม้แต่ว่าคุณลืมเขาไปแล้วแต่คุณให้เขาเหนือใจคุณที่คุณเสน่หาเขาคุณที่คุณไปคิดถึงเขายังตัดเขาตัดบัวยังเหลือใยนะคะใยอย่างน้อยๆเปอร์เซ็นต์ 2% 10% คุณมีใยแน่นอนนะคะคนที่เซนคุณบอกว่าสักวันเขาจะติดต่อหาคุณแล้วก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าเขาจะติดต่อหาคุณด้วยนะคะทำให้คุณละล้าละลังนะคะไม่กล้าจะเปิดใจกับ คนใหม่เต็มร้อยแล้วบังเอิญคนใหม่อาจจะอายุอานามใกล้เคียงกับคุณหรือน้อยกว่าคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปต่อด้วยกันได้หรือมันจะเข้ากันได้หรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งปวงของชาวราศีธนูไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะก็ขอให้ชาวราศีธนูค่ะ พบเจอแต่ความรักที่ดีงามนะคะพบเจอแต่คนศีลเสมอ พบเจอแต่คนที่คุณมีใจจริงๆนะคะ โอเค ก็ขอให้ความสุขสมหวังมาหาชาวธนูสักทีนะคะคลิปนี้ของชาวธนูก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะนะคะไว้ติดตามคลิปความรักธาตุไฟนะคะคู่ใด2ปีมานี้จบจากแล้วนะคะ ถ้าไม่มีการติดต่อใดๆเลยนะคะมันย่อมหมายถึงว่าชีวิตของคุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วบทบาทชีวิตความรักของคุณเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตจริงๆในรอบกี่ปีไม่ทราบได้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงมากๆนะคะแต่ถ้าใครจบกันมาแล้วแล้วก็มีการหวนกลับมานะคะโอเคอันนั้นอะเราบอกว่ายังไปต่อได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงส่วนตัวด้วยนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้จริงๆเอาใจช่วยชาวราศีธนูมากๆเลยนะคะให้คุณมีความสมหวังในความรักสักทีนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ